กราบสวัสดีวัยรุ่น Anime Last Stand อีกครั้งนะครับ อยู่กับผมนะครับ tunartempest นะครับ ก็ผมได้ทำการหา Rimuru Godly มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สุ่มให้ได้ buff กิจแล้วก็เป็นลดคอร์สมานะผมนะ ประมาณนี้เลยนะ ตัว Rimuru เนี่ยจะเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้าเกมมานะครับ เราสามารถหาตัว Rimuru ได้จากในส่วนของ Coronation ตรงนี้นะครับ สามารถหาตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของการสุ่มในส่วนของ shop นะครับเนี่ยเห็นไหมมาตรง summon banner 2ตรงนี้แล้วก็เราสามารถสุ่ม Rimuru จากตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังตู้นะ โอเคไหมก็มาส่วนต่อไปนะครับ ก็เราก็ไปนั่งทำ Godly อะไรพวกนี้ให้เสร็จนะครับ ซึ่ง Godly ก็ผมทำคลิปไว้แล้วก็ไปนั่งดูได้นะครับผมนะประมาณนี้เลย ก็ในส่วนของ Rimuru เนี่ย skill หัวตี้นะครับผมก็จะมี passive ที่แตกต่างกับตัวอื่นเยอะมากเลยนะครับผมนะ ก็คือถ้าเป็นตัวพวกแบบจอห์นนี่แบบเนี้ยจะเล่นกับพวกตัวละครตีกายภาพใช่ไหมฟรีเลนจะเล่นกับพวกตัวละครตีเวทนะครับแต่ว่า Rimuru เนี่ยจะเล่นกับพวกตัวละครคนละธาตุนะครับผมนะเออคือจริงๆอ่ะมันจะมี skill ที่สามารถแบ่งธาตุแบบเพิ่มธาตุให้เพื่อนได้แต่ว่าผมแนะนำนะครับวิธีเล่นก็คือจัดทีมสุดๆมาเลยดีกว่า แล้วก็เอาตัวละครคนละธาตุมาน่าจะช่วยเยอะกว่านะประมาณนี้เลยนะ เพราะว่า skill ที่แปะธาตุอ่ะมันมี cooldown นะครับผมประมาณนี้เลยนะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ skill Reality Warp นะครับอันนี้เลยนะ อันเนี้ยมันจะแปะธาตุให้เพื่อนได้แต่มันมี cooldown ที่100วินะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะแบบเออรอเวลา100วิแบบเนี้ยเราก็สามารถเล่นทีม full ธาตุได้เลยแบบนี้เลยครับผมแล้วก็เราสามารถกินได้เลยนะ ก็ในส่วนของหัวตี้ของ Rimuru เนี่ยครับผมนะ For every unique element on the team True Dragon God start off with one of each magic skill นะครับก็คือถ้าสมมติอะมันจะมีถ้าสมมติอะมีตัวละครในทีมอะที่มันเป็นคนละธาตุกันใช่ไหมไอตัว Rimuru เนี่ยจะเริ่มต้นด้วยmagic skill ที่เพิ่มขึ้นมา1นะครับต่อตัวนะครับผมประมาณนี้เลย ผมมี6ธาตุใช่ไหมก็มีธาตุในส่วนของ Perfect Seal เป็นในส่วนของธาตุน้ำแล้วก็ธาตุมืดธาตุไฟธาตุพืชแล้วก็ธาตุแสงนะครับซึ่งผมอาจจะเริ่มต้นด้วย6 Magic Skill นะครับแบบนี้คือจะเล่นง่ายมากเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองในเกมมาเลยนะครับ ก็ด่านที่ผมจะลองจะเป็นในส่วนของ Story Infinite นะครับผมอันนี้เลยนะโอเคไหมก็จะเป็น Mario นะเพราะว่า map มันดูง่ายสุดแล้วก็เดี๋ยวเข้าเกมไปลองเลยนะครับผม ก็เข้ามาสู่ในตัวเกมนะครับผม Rimuru นะครับก็เป็นตัวละครที่วาง 4,000 นะ แต่ของผมมีลดคอร์สก็เลยเหลือค่าวางที่3,200นะครับ Rimuru วางพื้นนะครับจะมี skill กด 5 skill เลยนะครับก็จะมี Form Select Skill Crafting Reality Warping Reality Warping นะครับSoul Gluttony แล้วก็ Gluttony ธรรมดานะครับ skill จะมี 5 skill นะครับแล้วก็จะมี passive ในส่วนของอันเนี้ยแต่ว่า passive เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้อ่านนะครับเพราะว่า passive เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ skill กดใช้ทางนั้นเลยนะครับประมาณนี้เลยนะ ก็ Rimuru อ่ะเราเวลาเราเล่นใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องอัพนะครับผมนะเพราะตัวละครมันอ่ะสามารถเล่นได้เลยนะครับผมโอเคมาโดยที่ไม่ต้องอัพนะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มในส่วนของ skill crafting ก่อนนะครับ Form Select เดี๋ยวผมค่อยสอนมานะครับเดี๋ยวผมค่อยสอนนะว่า Form Select แต่ละอันเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะ เริ่มจาก skill crafting นะครับ skill crafting เนี่ยเวลาเรากดใช่ไหมมันจะมี skill ให้กด6 skill นะครับแต่ละ skill อ่ะมันจะมี requirement คือสิ่งที่บังคับให้ทำอะครับอยู่แต่ละอย่างมันจะเขียนไว้ข้างล่างเลยครับอย่างเช่นอ่ะ Fire manipulation water manipulation nature manipulation light manipulation dark manipulation นะครับอันนี้คือจะเป็นในส่วนของสิ่งที่ Rimuru ต้องใช้นะครับถึงจะกด skill ได้นะ ก็ อย่างเช่นอ่ะผมใช้ตัวละครธาตุไฟก็จะมี Fire Magic ผมใช้ตัวละครธาตุน้ำก็จะมี Water Magic นะครับ Nature ก็จะเป็น Nature Magic ก็คือตัวละครผมจะมีธาตุครบเลยใช่ไหมที่ผมบอกว่าทุกคนอ่ะควรจะเอา Rimuru เล่นกับทุกตัวละครธาตุใช่ไหมเพราะว่ามันจะได้ส่วนของ Magic Skill อ่ะเนี่ยมาด้วยเข้าใจครับเข้าใจใช่ไหมครับซึ่งพอผมเอาคำว่า6ตัว6แบบเอามาครบทุกธาตุแล้วใช่ไหม Rimuru ก็จะได้ 6 อันนี้6/1 6/1 6/1หมดเลยนะครับประมาณนี้เลยนะมาในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นส่วนของ Fire Manipulation นะครับ Fire Manipulation เนี่ยเราสามารถหาได้จากการที่เราวางตัวละครไฟแล้วให้ Rimuru กินนะครับอย่างเช่นผมอ่ะมีดานเต้ใช่ไหมผมจะวางดานเต้ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ Rimuru อ่ะกินด้วย skill Gluttony นะครับแบบนี้ปุ๊บ เวลากด Gluttony ใช่ไหมมันจะให้เลือกศัตรูหรือว่าจะให้เลือกฝั่งเรานะครับแต่ผมแนะนำให้เราเลือกฝั่งเราดีกว่านะครับกดเลือกฝั่งเราปุ๊บแล้วก็กดกินฝั่งเรานะครับแบบนี้ปุ๊บRimuru นะครับจะได้ในส่วนของ skill ธาตุไฟมาแล้วนะครับอันนี้ถ้าสมมุติมันขึ้นมานะครับอย่าเพิ่งไปกดมานะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเพิ่มเติมนะครับผมนะโอเคไหมในส่วนต่อไปจะเป็นธาตุน้ำก็ให้เราเลือกกินตัวละครธาตุน้ำเลยครับอย่างเช่นผมมีจอห์นนี่ที่วางตัวนี้อยู่นะครับเรากด Gluttony กินจอห์นนี่ไปนะครับแบบนี้ปุ๊บ อ่ะในส่วนของจอห์นนี่เนี่ยก็จะได้ธาตุนี้เพิ่มนะครับก็คือออนดีนอันต่อไปจะเป็นไกอาคือธาตุพืชนะครับก็ให้ระวังตัวละครธาตุพืชตัวหนึ่งคือผมมีโบลี่นะครับแบบนี้ปุ๊บพอระวังโบลี่ปั๊บเรากดในส่วนของกราโทนี่เนี่ยกินโบลี่ต่อเลยนะครับปุ๊บแบบนี้มันจะได้ในส่วนของ ธาตุพืชมานะครับอันต่อไปเนี่ยจะเป็นส่วนของอมาเทระสึนะครับก็อมาเทระสึเนี่ยให้ระวังธาตุแสงนะครับผมมีในส่วนของตัวละครเงินก็คือโยจินโฮเนี่ยที่ผมเอามานะผมกดกราโทนี่นะครับกินในส่วนของโยจินโฮไปปุ๊บอ่ะพอกินเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะได้ธาตุแสงมานะครับมาอันนี้เลยนี่ปุ๊บโอเคแล้วอันต่อไปจะเป็นส่วนของนิกส์นะครับนิกส์เนี่ยก็คือธาตุมืดผมเอาแอสตามาใช่ผมวางแอสตาปุ๊บแล้วก็กดในส่วนของกาโตนี่กินแอสตาแบบนี้ไปคือ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับในส่วนของ skill crafting อันนี้คือเสร็จหมดแล้วนะครับอันนี้คือจะเป็น skill ที่สามารถกดได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมอะยังไม่ค่อยแนะนำให้กดนะครับให้เรากดหลังที่แปลงร่างเป็นมังกรดีกว่านะเพราะว่าในส่วนของ skill มังกรเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เยอะมากเลยนะครับมาในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นส่วนของ Reality Warping นะครับอันเนี้ยก็คือมันจะมีให้เลือก2โหมดนะครับก็จะเป็นไฟ น้ำพืชมืดและก็แสงนะครับเวลาเราเลือกอันนี้ใช่ไหมเราสามารถเลือกใส่ตัวละครในวงหรือว่าตัวละคร เพื่อนเราหรือว่าศัตรูได้นะครับผมก็ยกตัวอย่างใช่ไหมถ้าสมมุติอ่ะผมวางในส่วนของธาตุไฟอ่ะไว้ในวงเพื่อนเรานะครับไอตัวละครยูจินโฮที่เราได้เนี่ยจะเป็นธาตุไฟด้วยแล้วเวลาเรากดกาโทนี่กินใช่ไหมมันจะได้ทั้งธาตุไฟแล้วก็ธาตุแสงด้วยนะครับทำให้เราอ่ะ สามารถเล่นได้กับทุกทีมเลยนะครับอันเนี้ยคือเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งหานู่นหานี่หานั่นมานะครับแต่ถ้าสมมุติเรากดใส่ศัตรูอีกฝั่งนะครับมันจะติดธาตุไฟนะครับยกตัวอย่างนะอย่างเช่นเนี่ยมันเป็นธาตุมืดใช่ไหมกดปั๊บมันจะเปลี่ยนเป็นธาตุไฟเห็นไหมครับเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับเวลาเรากดใช่ไหมเราจะมีอยู่2ทางเลือกให้กดถ้าสมมติอ่ะเราจะกดกาโทนี่กินเพื่อนใช่ไหมเราก็ต้องวางธาตุไฟแล้วก็ประมาณนั้นแล้วก็ถ้าสมมุติเราอยากให้มอนอ่ะมันแพ้ธาตุใช่ไหมเราก็ต้องกด Reality Warping ประมาณนี้นะครับในส่วนของโซกาโทนี่เนี่ยก็คืออันเนี้ยมันจะกินตัวละครเพื่อนเราใช่ไหมโดยที่เพื่อนเราอ่ะจะวางต่อไม่ได้เลยนะครับผมนะก็คือสมมติผมวางยูจินโฮไปแล้วผมกดโซกาโทนี่กินใช่ไหมยูจินโฮก็จะหายไปเลยแต่สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นในส่วนของ damage ที่เพิ่มมา 30% ให้ Rimuru นะครับผมประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะได้ธาตุมาแต่ถ้าสมมุติธาตุเราใช้ไปหมดแล้วคือเรากดกาโทนี่กินธาตุหมดแล้วแบบเนี้ยมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะผมประมาณนี้เลยนะก็สโกโซกาโทนี่เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้กดนะครับแต่เราจะกดก็ได้นะโอเคไหมอันนี้คือขึ้นอยู่กับเราเลยนะถ้าสมมติเงินเราพอในการอัพตัวละครเนี่ยก็ให้กดเลยนะครับในส่วนของอัปเกรดริมูรุเนี่ยเราไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลยครับเราอัพให้เต็มเลยโอเคไหมเพราะว่า skill แต่ skill มันไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะประมาณนี้เลยอัพเต็มจะตี Full AOE 2วินะครับผมประมาณนี้เลยนะพอเรา วางแล้วเรากด skill crafting ครบใช่ไหมเราสามารถกดฟอร์ม select เราเลือกเป็นฟอร์มมังกรได้เลยครับฟอร์มมังกรเนี่ยจะเป็นในส่วนของฟอร์มที่เอาไว้เล่นลงโหมดแบบพวก Infinite หรือว่าโหมดที่แบบมันมี50 wave 60 wave หรือว่าโหมดยาวๆเลยนะครับที่ใช้เวลาเล่นนานนะในส่วนของ CL เนี่ยจะเป็นโหมดที่สามารถเล่นได้ใน Progressive ก็คือจะเป็นในส่วนของโหมดแบบ15 wave 20 wave ประมาณนี้เพราะว่าโหมดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะแต่โหมดมังกรเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เงินเยอะมากๆเลยนะครับในการเล่นโหมดนี้นะก็เดี๋ยวผมจะมาทดลองโหมดมังกรนะครับโหมด CL เนี่ยก็เรื่อยๆนะครับมันเป็นโหมดที่แบบไม่ต้องซีเรียสนะครับคือเราจะกดมาใช้ตอน wave 15 wave 20ประมาณนี้เลยนะถ้าเกินนี้ก็กดมังกรจะดีกว่านะครับปุ๊บพอเรากดโหมดมังกรมานะครับผมนะเราจะได้ในส่วนของ skill craft เพิ่มมาอีกนะครับผมนะอันนี้ก็ให้เราอ่ะไป กด skill True Dragon ก่อนนะครับเดี๋ยว skill craft มันจะเพิ่มมานะก็คือให้เราอ่ะอัพในส่วนของหลอดตรงนี้ให้เต็มนะครับหลอดมุมบนขวาบนเลยนะครับตรงนี้มันจะมีหลอดนี้ให้อยู่นะครับผมนะก็คือเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะครับสมมุติผมวางโบลี่ไปตรงนี้ใช่ไหมแล้วอัพให้เต็มใช่ไหมปุ๊บแล้วเรากดกินโบลี่ด้วย skill True Dragon นะครับแบบนี้ปุ๊บกดกินโบลี่ไปมันจะได้หลอดอันนี้เด้งขึ้นมานะครับแบบนี้เลยจะได้ 246,000 แบบนี้นะครับกดกินโบลี่ตัวที่2นะครับก็จะได้เงินเพิ่มอีกนะครับแบบนี้เลยปุ๊บอ่ะกดTrue Dragon แล้วก็กินโบลี่นะครับแบบนี้เลยก็จะได้มาเพิ่มเป็น 490,000นะครับกดกินโบลี่อีกรอบนะครับเอาให้เต็มเลยนะครับมันจะมี passive เพิ่มมาอีกนะผมนะปุ๊บTrue Dragon แล้วก็เป็นโบลี่นะครับแบบนี้เลยแล้วก็ กดโบลี่อีกรอบนึงแล้วก็กด True Dragon อีกรอบนึงนะครับแบบนี้เลยนะปุ๊บ อ่ะ พอเรากดใกล้ครบนะครับมันจะมีอันใหม่ให้ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเอาให้เต็มก่อนนะครับแบบนี้ปุ๊บอ่ะกด True Dragon อันท้ายนะครับจะได้ในส่วนของร่าง True Dragon มาแล้วครับแบบนี้เลยครับพอเรากินครบใช่ไหมในส่วนของ skill กด True Dragon เนี่ยมันก็จะหายไปนะครับผมนะสิ่งที่ได้กลับมาจะเป็นในส่วนของ skill crafting นะครับพอเรากดเข้าไป skill crafting ใช่ไหมเราเลื่อนไปขวาใช่ไหมเห็นไหมครับมันจะมี skill เพิ่มมาเยอะมากเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยแต่ละ skill อ่ะเราต้องกดให้ครบนะครับถึงจะเปลี่ยนร่างริมูรุเป็นร่างลับได้นะครับแบบนี้นะก็คือเราก็ต้องผสมธาตุเนี่ยผสมธาตุพวกเนี่ยทั้งหมดรวมมานะครับแล้วก็กด skill ธาตุพวกนี้ให้ครบ5ธาตุเลยครับจะเป็นในส่วนของลูซิเฟอร์เทล่าซุคุโยมิเฟย่าแล้วก็ยอสกอตนะครับผมนะคือเราต้องกด5ธาตุเนี่ยถึงจะเปลี่ยนร่างริมูรุได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติอ่ะเราอยาก buff damage สุดๆใช่ไหมเรากดไอโซกาโตนี่กินไปก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมติใครที่แบบว่าเราไม่อยากจะแบบเราไม่อยากเสียตัวละครอะไรพวกนี้ไปแบบอยากจะอัพแอตตาเต็มเต็มอะไรพวกเนี้ยเราก็สามารถกดในส่วนของริมูรุได้แทนนะผมนะแบบนี้ปุ๊บเรากด skill crafting นะครับเราอ่ะ ลูซิเฟอร์นะครับจะใช้อีฟริตแล้วก็นิกส์นะครับอีฟริตก็คือธาตุไฟนะครับกดไปปุ๊บแล้วก็กดในส่วนของนิกนะครับแบบนี้จะได้ในส่วนของธาตุอันนี้มานะครับลูซิเฟอร์มากดปุ๊บมันจะได้ลูซิเฟอร์มาแล้วเห็นไหมครับตรงในส่วนของธาตุนะเดี๋ยวผมจะปิดในส่วนของ อันนั้น chat box ก่อนนะครับจะได้มองเห็นกันนะชัดๆนะอ่ะผมปิด chat box แล้วเห็นไหมครับธาตุจะเพิ่มมาแบบเยอะมากเลยนะครับก็จะมีติดไฟดำตีติด pressure แล้วก็ตีติดในส่วนของ Blue Flame นะครับอันต่อไปเนี่ยจะเป็น craft ในส่วนของ เทล่านะครับก็จะใช้ออนดีนกับไกอานะครับออนดีนคืออันนี้ธาตุน้ำปุ๊บแล้วก็กดไกอานี้ครับปุ๊บโอเคแล้วเราสามารถกดธาตุต่อไปได้จะเป็นในส่วนของเทล่านะครับแบบนี้เลยเห็นไหมครับมันก็จะได้เพิ่มมาอีกนะครับเห็นไหม จากตอนแรกเรามีแค่3อันตอนนี้เพิ่มมา5และเรากด skill ครับต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของ ซุคุโยมินะครับให้กดอามาเทราสึกับนิกนะครับก็กดอันนี้ปุ๊บแล้วก็กดในส่วนของนิกต่อนะครับแบบนี้เลยอ่ะในส่วนต่อไปนะครับเราก็กดในส่วนของซุคุโยมิได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ดูระยะนะครับ455แล้วนะครับตอนนี้โอเคไหมในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของการกด skill อันนี้นะครับก็จะเป็นเฟย่านะครับก็คืออีฟิตกับออนดีนนะครับก็กดอีฟิตปั๊บแล้วก็กดออนดีนต่อเลยนะครับแบบนี้เลยแล้วก็พอกดปั๊บมันจะกดเฟย่าได้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของกูตูลูก็คือกดกูตูลูไปเลยนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็พอกดกูตูลูเสร็จเนี่ยจะได้ส่วนของโยโซกอสมานะครับปุ๊บ พอเรากดทุก skill นะครับเราจะได้ skill ชื่ออโซทอตมานะครับพอเรากดอโซทอตนะครับเราจะสังเวยทุกตัวละครในคลังเราเลยนะครับก็คือเราจะวางพวกนี้ไม่ได้สังเวยหมดเลยนะครับพอกดปั๊บตัวละครเนี่ยก็จะเก่งขึ้นเลยนะครับแบบนี้ปุ๊บ ดูนะครับผมนะปุ๊บเห็นไหม damage ก็จะเพิ่มมา 5.53 B นะครับแต่ว่ามันสามารถตันได้เรื่อยๆเลยนะครับผมนะก็คือยิ่ง damage เราเยอะใช่ไหมเราก็ยิ่งเพิ่มเรื่อยๆๆๆๆๆเลยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะริมูรุอ่ะมัน damage ที่ตันของริมูรุอ่ะผมบอกตามตรงว่ามันไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเราสามารถปั๊ม damage ริมูรุได้เรื่อยเลยครับก่อนที่เราจะกดในส่วนของ skill อัสโซทอตนะครับประมาณนี้เลยนะโอเคไหมก็คือตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่มี limit เรื่อง damage เลยนะครับโอเคไหมมันสามารถเก็บได้เรื่อยแต่ผมอ่ะมาเก็บแค่นี้ stack แบบ damage 5 billion เพราะว่าคือคลิปมันไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินถ้าสมมติอ่ะผมจะเก็บแบบ stack ไป ไกลเกินนะครับเห็นไหมเราจะได้ส่วนของตีติดไฟดำตีติด pressure ตีติดอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของ skill BC Buff แล้วก็ในส่วนของ Multiversal Collapse นะครับผมนะ BC Buff เนี่ยก็คือจะตีบอสนะครับที่เลือดต่ำกว่า 75% ตายทันทีเลยนะครับถ้าสมมติบอสเลือด100 ล้านใช่ไหมแล้วบอสมันเลือดเท่าไหร่นะประมาณต่ำกว่า 75% ก็คือต่ำกว่า750 ล้านแบบเนี้ยไม่ต่ำกว่า75 ล้านใช่ไหมจะโดน execute เลยคือตายเลยนั่นแหละครับแล้วก็ ถ้าสมมุติอะไม่มีตัวละครที่โดนฆ่านะครับแบบในวงอะไม่มีตัวอะไรที่สามารถฆ่าได้เลยใช่ไหมจะหยุดเวลาทั้ง map แทนนะครับผมประมาณนี้เลยนะในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของ Multiversal Collapse นะครับผมนะก็คือ ตีแบบฆ่ามอนทุกตัวใน map เลยนะครับแบบทั้งในวงนะครับไม่ใช่ขอโทษด้วยครับคือจะฆ่ามอนทั้งหมดในวงเลยนะครับประมาณนี้เลยนะแต่ว่าจะไม่เอฟเฟกต์บอสนะครับโอเคไหมแล้วก็จะไม่สามารถใช้ในทัวร์นาเมนต์ได้นะครับอันนี้คือในส่วนของอันนี้คือจะเป็นในส่วนของริมูรุนะครับก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมบอกได้เลยว่ายิ่งเก็บ stack เยอะยิ่งเก่งนะครับเป็นตัวละครที่แทบจะเก่งที่สุดในเกมเลยนะครับเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าถามว่าตัวละครเนี่ยควรปั้นไหมครับถ้าสมมุติเราเข้าใจในส่วนของ passive ตัวนี้ได้ใช่ไหมหรือว่าเข้าใจ skill กดและใช้เป็นอ่ะมันคือตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมเลยนะครับณปัจจุบันนี้นะใช่ไหม เออ มันเป็นตัวละครที่ Godly แทบจะทำง่ายสุดในเกม แล้วก็เป็นตัวละครที่เก่งสุดในเกมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะผมแนะนำให้ทำนะครับ ตัวละครนี้ผมให้9เต็ม10นะครับผมนะเออมันใช้เงินเยอะไปหน่อย <laughs> มันใช้เงินเยอะไปหน่อยนะครับนะเออแต่ถ้าสมมติเราเล่น Infinite ผมให้11เต็ม10เลยโอเคไหมแต่ถ้าเล่นแบบด่านปกติทั่วๆไปผมให้9เต็ม10โอเคไหมเพราะว่าด่านทั่วๆไปอ่ะมันจะมีโหมดที่มันชื่อว่าโหมด ICL ใช่ไหมโหมดนั้นอ่ะจะไม่ค่อยเก่งเท่าโหมดนี้แต่ว่าในส่วนของ damage อ่ะมันก็ไม่ได้น้อยนะสำหรับพวกตัวละคร meta ที่มันเล่น15 wave เลยนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยโอเคไหมเออ ใช่บิวเซบัฟอ๋อนนบอสก็คือตัวละครที่เลือกขอโทษนะครับบิวเซบัฟก็คือที่ไม่ใช่บอสขอโทษด้วยขอโทษนะครับก็คือจะเป็นตัวละครที่ไม่ใช่บอสนะอันนี้เมื่อกี้พูดผิดนะครับขอโทษนะพอดีว่าอ่านเพลินไปหน่อยเอออันนี้นะครับก็เป็นตัวละคร Rimuru ที่มาในอัปเดตนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าโคตรเก่งนะครับผมนะก็ขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะตัวนี้ น่าสนใจมากนะครับแต่ว่าอาจจะยากใช้ยากนิดนึงก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ